ฮายอาภาพรตกใจเจอหนุ่มที่เคยจีบหลังผ่านไป ยี่สิบ กว่าปีก่อนตัดจบสุดพีค เรียกว่าน้อยครั้งที่ฮายอาภาพรนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง จะออกมาเปิดเผยถึงชีวิตรักที่ผ่านมาของตัวเองครั้งนี้ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการสารพัดเพื่อน อี พี ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ซึ่งมีมีบางช่วงบางตอนที่เผยเรื่องจริงไม่เคยมีใครรู้ที่กลับมาเจอหนุ่มที่จีบในอดีตอีกครั้ง โดยเล่าว่าตอนนั้นเป็นคนที่ฮอตมากตอนนั้นหอมมากล่าสุดก็เพิ่งไปเจอผู้ชายที่เคยชอบ เขาเหมือนเฉินหลงเลยเธอตอนนั้นสุภาพบุรุษสี่คนที่มาชอบหนึ่งเจ้าของรีสอร์ทที่เกาะสมุย สอง ขายรถยี่ห้อหนึ่ง สาม นักธุรกิจและสี่ นักอสังหาริมทรัพย์ที่เลือกไม่ถูกเลย ที่ไปเจอมาล่าสุดคนที่ขายอสังหาริมทรัพย์เคยเจอเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วตอนนั้นแม่เชิดไง ซึ่งทางรายการเขานัดซึ่งไปก่อนเวลาก็เดินดูของตามร้านนั้นร้านนี้ จนร้านสุดท้ายเจอเจ้าของที่เพิ่งเข้ามาก็คือความรักที่ไม่ได้เจอกันมากว่า ยี่สิบ ปีประมาณ ยี่สิบสาม ปี เขายังหุ่นดี smart อยู่เลยเราปิดหน้าไปเลยแต่เขาจำเราได้แต่แม่จำเขาไม่ได้ เขาถามว่าจำได้ไหมครับคุณอาภาพรยังสวยอยู่เลยครับสวยกว่าวัยรุ่นอีกนะครับตนก็พยายามนึก ซื้อเอาการกลับมาครั้งนี้เซอร์ไพรส์มากไม่ใช่ความบังเอิญเหมือนเขาขีดเส้นให้เจอกัน ก็ถามนี่ร้านเฮียหรอเขาบอกใช่ครับเปิดให้แฟนครับแฟนเขานั่งมองจนสุดท้ายแม่จำได้แล้ว เขาเคยมาจีบแม่